คลิปนี้นะครับพี่อาร์ตจะมา wrap up หรือสรุปทุกสิ่งที่อยู่ในช่องพูดจาประสาอาร์ตนะครับในปี สองพันยี่สิบสอง และแอบ spoil เป้าหมายในปี สองพันยี่สิบสาม ให้ทุกคนฟังกัน กู้รหัสผ่านกู้รูปกู้แชท เรื่องการอุทธรณ์เวลา Account เราโดนระงับการใช้งานชั่วคราว ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter TikTok มาแอบ spoil เป้าหมายแล้วก็สิ่งที่คนจะได้เจอในช่องพูดจาประสาอาร์ตและช่องอื่นๆในเครือนะครับในปี สองพันยี่สิบสาม มันมีอะไรบ้าง เจอเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วจะทำยังไง แล้วก็เล่าเหตุการณ์ไปถึงสุดท้ายให้เป็นภาพใหญ่ให้คนที่อยากจะเป็นยูทูบเบอร์ รู้ก่อนที่จะเริ่มทำนะครับ เรารู้ภาพใหญ่ได้เปรียบกว่าเนาะจะรู้ว่าสิ่งที่เราต้องเจอคืออะไร แล้วก็มีช่องใหม่ชื่อช่อง Noom ไอ ที จะวิ่งเข้าป่า <laughs> เป็นนักวิ่งสายเอาชีวิตรอด <laughs> ไม่เน้นแชมป์เน้นเอาชีวิตรอด เน้นให้จบ โอเคป่ะ และทั้งหมดนะครับคือสิ่งที่พวกเรากำลังจะทำให้ทุกคนในปี สองพันยี่สิบสาม Happy New Year สองพันยี่สิบสาม ครับทุกคน คลิปนี้นะครับพี่อาร์ตจะมา wrap up หรือสรุปทุกสิ่งที่อยู่ในช่องพูดจาประสาอาร์ตนะครับในปี สองพันยี่สิบสอง และแอบ spoil เป้าหมายในปี สองพันยี่สิบสาม ให้ทุกคนฟังกัน แต่ก่อนอื่นหมุนโทรศัพท์เป็นแนวตั้งจิ้มปุ่มติดตามแล้วไปดูกันเลย สวัสดีครับพูดจาประสาอาร์ตครับ ก่อนอื่นเลยพี่อาร์ตขอขอบคุณชาวเน็ตชาวแก๊งทุกคนนะครับที่อยู่ด้วยกันในช่องพูดจาประสาอาร์ตมาจนถึงทุกวันนี้ แค่ทุกคนเข้ามาดูทีมงานก็มีความสุขมากๆแล้ว และอยากจะบอกว่าทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามมันมีความหมายกับพวกเราทุกคนมากๆเลยนะครับ และที่ลืมไม่ได้เลยต้องขอขอบคุณขอบคุณมากๆจริงๆ ทุกคนที่กด Super Thanks ให้ที่สมัครสมาชิกเข้ามาเป็นชาวแก๊งร่วมกับช่องของเรา ขอบคุณมากๆครับ มาเริ่มกันเลย ทุกสิ่งในช่องพูดจาประสาอาร์ตนะครับในปี สองพันยี่สิบสอง มีอะไรบ้าง หลายคนอาจจะยังไม่รู้ หลายคนอาจจะดูบางคลิปนะครับ เข้ามาดูบางคลิป แล้วก็หายไปแล้วกลับเข้ามาใหม่ จริงๆพี่อาร์ตลงคลิปทุกสัปดาห์นะ ทีนี้พี่อาร์ตจะมา wrap up นะครับว่า คลิปที่อยู่ในช่องเนี้ยมันมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยคลิป main คลิป main คือคลิปประจำช่อง หรือว่าแนวทางการทำช่องของคลิป หรือว่าแนวทางการทำคลิปของช่องนะครับ ก็จะมี tip and technique เป็นสั้นๆนะครับ กู้รหัสผ่าน กู้รูป กู้แชท วิธีการสมัครโซเชียลแพลตฟอร์มพวก Facebook Twitter TikTok ในอุปกรณ์มือถือนะครับ ช่องเราจะเน้นเรื่องอุปกรณ์มือถือโดยเฉพาะเนาะ เรื่องการอุทธรณ์เวลา Account เราโดนระงับการใช้งานชั่วคราว ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter TikTok และสุดท้ายนะครับ ความเข้าใจในการอยู่ร่วมกันในโลกอินเทอร์เน็ตของชาวเน็ตทุกคน คือจะบอกว่าในโลกความเป็นจริงมันมีกติกาของมันเนาะ ในโลกของอินเทอร์เน็ตก็มีกติกาของมัน ถ้าเราไปละเมิดหรือว่าเราไปผิดกฎอะไรของเขานะครับ เราก็จะโดนระงับ ถ้าเรามีความเข้าใจเราก็ไม่โดน จริงๆแล้วส่วนใหญ่คนที่โดนเนี่ยแค่ไม่เข้าใจเขาไม่ได้ตั้งใจอะไรหรอก แล้วก็จะมีรายการ Did You Know รู้ยัง จะเป็นรายการที่เราแชร์ trick ในการใช้งานโซเชียลแพลตฟอร์มหรือว่าแอปพลิเคชันบนมือถือนะครับ ที่เราไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ รายการขอแบบง่ายๆ รายการนี้ลงคลิปน้อยมาก เช่นอะไร วี พี เอ็น คืออะไร หรือว่าเป็นศัพท์เฉพาะในโลกอินเทอร์เน็ต หรือว่าในชาว ไอ ที นะครับเขาจะมีศัพท์เฉพาะของเขากัน แต่เราต้องใช้ในชีวิตจริงด้วย ก็ปกติเราก็จะ search ใน Google เนาะ แต่คลิปในรายการขอแบบง่ายๆนะครับ ก็จะแชร์ให้ทุกคนแบบย่อยง่ายๆ ฟังแล้วเข้าใจเลย มีรูปภาพประกอบ ง่ายกว่าเราอ่านเยอะ รายการมือใหม่ iPad นะครับ ก็ใครซื้อ iPad มาเป็นมือใหม่ๆนะครับ เราอยากจะรู้ว่าจะใช้ iPad ไงให้เต็มประสิทธิภาพ หรือว่า iPad มันทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็อยู่ในรายการนี้เลย เป็นคลิปสั้นๆ ห้า นาทีนะครับ และสุดท้าย One Day with Me หรือ One Week with Me นะครับ คือ Vlog ของพี่อาร์ตเอง ซึ่งที่ผ่านมาลงน้อยมากๆ <laughs> มันแค่ไม่ตรงกับแนวทางช่อง พี่อาร์ตก็เลยทำน้อย ถ้าอยากให้ทำอีกก็คอมเมนต์บอกกันเนาะมาแอบสปอยเป้าหมายแล้วก็สิ่งที่คนจะได้เจอในช่องพูดจาประสาอาร์ตและช่องอื่นๆในเครือนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสาม มันมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลย ไอ จี แอส ไอ แอท อาร์ตเบอรี่ นะครับ ยังคงเป็นคอนเซปต์เดิมนะครับ ใครอยากจะคุยหรืออยากจะรู้ตัวตนจริงๆของพี่อาร์ตมันเป็นยังไงนะครับ เข้าไปดูใน ไอ จี ได้นะครับ หรือติดตามความเคลื่อนไหวทุกอย่างใน ไอ จี ได้นะครับ จะพยายามลงนะครับ พยายามลงเยอะๆช่องพูดจาภาษาอาร์ตเองนะครับ ก็จะอัปเกรดคลิปให้มันเข้มข้นมากขึ้นนะครับ อะไรที่มันล้าหลังไปแล้ว ห <laughs> ลายคนคอมเมนต์มาเอ้ยพี่ ฟังก์ชันนี้มันไม่มีแล้วว่าพี่ พี่ทำใหม่เถอะ อ่า เราก็จะรีวิวหรือว่าเราจะ revise ใหม่นะครับ เอากลับมาทำใหม่ แล้วก็เป็นฟังก์ชันใหม่ๆ อย่าง Facebook TikTok ไอ จี นะครับ เมนูมันจะย้ายตลอด บางทีเราก็จะงงๆ เคยทำคลิปไปแล้วเมื่อสามเดือนที่แล้ว ตอนนี้เมนูไม่เหมือนเดิมแล้ว จะพยายามทำใหม่ให้มันอัปเดตทันสมัยขึ้นนะครับ ทุกคนจะได้ไม่งงเนาะ แล้วก็ช่อง Creator Way หลายคนถาม พี่อาร์ต Creator Way คืออะไรวะ พี่อาร์ตมีอีกช่องหนึ่งชื่อว่าช่อง Creator Way เป็นอีกหนึ่งช่องที่พี่อาร์ตแยกออกมา แล้วจะใส่เรื่องวิธีการการเป็นยูทูบเบอร์มันจะเริ่มต้นยังไง มันต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง มันต้องมีวิธีคิดยังไง เจอเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วจะทำยังไง แล้วก็เล่าเหตุการณ์ไปจนถึงสุดท้ายให้เป็นภาพใหญ่ให้คนที่อยากจะเป็นยูทูบเบอร์รู้ก่อนที่จะเริ่มทำนะครับ เรารู้ภาพใหญ่ได้เปรียบกว่าเนาะ จะรู้ว่าสิ่งที่เราต้องเจอคืออะไร จะได้ไม่มาน้อยที่หลังไง แล้วก็ติดตามได้ใน Facebook Fanpage พูดจาประสาอาร์ตนะครับ ก็ยังคงอัพคลิปวิดีโอเหมือนเดิม แต่จะบอกว่าพี่อาร์ตไม่มีคนมาดูแลเพจเว้ย ดูแลเองเหมือนกัน ก็จะตอบช้าหน่อย บางทีก็อาจจะไม่ได้ตอบ แต่ว่าอ่านทุกข้อความนะครับ ถ้าใครอยากจะถามปัญหานะครับ ขอให้ย้ายมาถามใน YouTube เนาะ ก็จะตอบไปทีเดียว แล้วใครอยากจะดูว่าปัญหาของเราอ่ะมันตรงกับคนอื่นไหม ก็ไล่ดูคอมเมนต์ที่ผ่านๆมาก็ได้นะครับ แล้วก็มีช่องใหม่ ชื่อช่องหนุ่มไอทีจะวิ่งเข้าป่า <laughs> โอ้ยชื่อโคตรยาว จะบอกว่าจะเริ่มช่องเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ในการออกกำลังกายนะครับ ก็ความฝันอย่างหนึ่งของพี่อาร์ตคืออยากจะวิ่ง trail ก็คือวิ่งเข้าป่านั่นแหละ ในระยะทางที่เริ่มต้นจากใกล้ๆก่อน ห้าโล สิบโล แต่สุดท้ายแล้วอ่ะชีวิตหนึ่งก่อนตาย <laughs> ก่อนตายจริงอยากวิ่ง ultra คือ ร้อยกิโลที่คนธรรมดาเขาไม่วิ่งกัน แล้ววิ่งเข้าป่าด้วย เพราะว่าธรรมชาติมันจะสวยมาก แล้วเราจะเก็บความสวยแบบนั้นไว้คนเดียวทำไม เราก็จะถ่ายให้ทุกคนดูกันด้วยนะครับ ว่า ไอ้ที่เราไปกันแต่ละที่อ่ะ บางทีอ่ะเราก็ลำบากเนาะ รถขึ้นไปไม่ได้ เดี๋ยวที่อาร์ตจะเก็บภาพมาให้ดูนะครับ อย่าลืมนะ หนุ่มไอทีจะวิ่งเข้าป่า จะเริ่มต้นปี สองพันยี่สิบสาม นี้แล้ว อ้อๆจะบอกว่าพี่อาร์ตไม่ได้วิ่งเก่งนะ เป็นนักวิ่งสายเอาชีวิตรอด <laughs> ไม่เน้นแชมป์ เน้นเอาชีวิตรอด เน้นให้จบ โอเคป่ะ และอีกเรื่องหนึ่งคือเราตั้งใจจะทำ template ของ Good Note ใน iPad อ่า Good Note เป็นแอปของ iPad เนาะ ที่เอาไว้เขียนเขียนเขียนจดๆกันนะครับ ทางช่องตั้งใจจะทำเป็น template สำหรับ รายงานการประชุมสำหรับการจดรายงานเป็น template อาจจะไม่น่ารักนะ แต่เอาไปใช้งานจริงได้นะครับ พวก อ่า Project Manager หรือว่าอะไรหลายๆอย่างที่เราต้องใช้อะไรซ้ำๆอ่ะที่มันเป็น template อ่ะอยากจะทำแจกสมาชิกช่องทุกคนด้วยนะครับ ในปีหน้านะครับ ก็ถ้าเป็นสมาชิกช่องนะครับ เข้าไปที่ชุมชนแล้วก็จะดาวน์โหลดได้เลยเนาะ จะค่อยๆทยอยทำลงเรื่อยๆนะครับ และสุดท้ายนะครับ อยากจะร่วมจอยกับช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการทำช่อง YouTube หรือว่าให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้ชีวิตบนโลก digital หรือ โลกออนไลน์ของเรานะครับ จะบอกว่า จากที่ทำช่องนี้มาหลายคนเจอปัญหา แล้วก็คอมเมนต์มาเยอะมากๆเนาะ แล้วก็เป็นเรื่องที่ซ้ำๆนะครับ แล้วเรื่องพวกนี้บางทีอ่ะมันไปเบรกรายได้ของคนบางคน ที่ต้องหารายได้เข้าบ้านอ่ะ บางคนเป็นเสาหลักของบ้านเนาะ แล้วเขาก็ต้องหารายได้ทางออนไลน์เข้าไปอ่ะ แล้วบางทีเขาทำในสิ่งที่เขาไม่รู้อ่ะ แล้ว Facebook โดนบล็อกบ้าง ไลน์กู้แชทคืนไม่ได้บ้างนะครับ หลายอย่างเขายังไม่รู้อ่ะ แต่มันเกิดซ้ำๆอ่ะ บางทีช่องพูดจาประสาอาร์ตช่องเดียวอ่ะ อาจจะกระจายได้ไม่ทั่วถึงนะครับ ทีนี้ จะพยายามไปจอยกับช่องอื่นๆนะครับ หรือว่าช่องอื่นๆนะครับ ที่ดูคลิปนี้อยู่ สนใจ เรามาจอยกันได้นะครับ และทั้งหมดนะครับคือสิ่งที่พวกเรากำลังจะทำให้ทุกคนในปี สองพันยี่สิบสาม และเหมือนเดิมเข้ามาคอมเมนต์คุยกันได้ตลอดนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย